Abyss เรื่องย่อนวนิยายดอกจันอัปเดต อ่านภาคต่อของนวนิยายเรื่องนี้ที่นี่ Super Floating City เขาไม่รู้ว่าทำไมจิตใจของเขาถึงถูกย้ายไปอยู่ใน VRMMO แม้ว่า Soran ใหม่จะมีทั้งความทรงจำของผู้ครอบครองคนก่อนและของตัวเอง การใช้ประสบการณ์ของเขาในฐานะ Legendary Rogue ที่มาถึงจุดสูงสุดที่เรียกว่า Realm of Legends ตอนนี้เขาจะต้องเอาชีวิตรอดในโลกนี้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเกมสำหรับเขา Soran จะต้องแข็งแกร่งขึ้นในขณะที่หลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นและปกป้องวิเวียนน้องสาวของเขาจากช่วงเวลาวุ่นวายที่จะทำลายล้างโลกในไม่ช้า เขาจะกำจัดทุกสิ่งและทุกคนที่คุกคามพวกเขา แต่บางที Vivian อาจไม่ต้องการการปกป้องจากเขา เมื่อปีศาจแห่งอเวจีผงาดขึ้นและทวยเทพล้มลง การสังหารหมู่จะเกิดขึ้นทั่วโลก ความเป็นพระเจ้าได้ล่มสลายลงแล้ว และความชั่วร้ายก็พลุ่งพล่านจากเบื้องล่าง เวลาแห่งปัญหาได้เริ่มขึ้นแล้วจาก https://www.enternovel.com/abyss-domination/chapter-1-night-rain-on/